สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ intro รอแป๊บหนึ่งครับ รอแป๊บหนึ่งครับ รอแป๊บหนึ่งฮะ รอแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดก็ได้ ยังไม่จะเอาสดๆเลย เดี๋ยวจะว่าผมโกหกจะมาสอนทำ intro กดแบบนี้ขั้นแรกให้เราตั้ง ชื่อแบบนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยว แล้วก็ตั้งชื่อแบบนี้นะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับ มันจะมีการนี้ครับ ให้กดที่นะครับ กดอันแรก แล้วก็กดรูปอันที่ว่า แป๊บนึงนะ กดอันนั้นก็ได้ เดี๋ยวจะกด แต่จะกดอันนี้แล้วกัน ท่องเที่ยว แล้วก็ชื่อช่องที่จะเปิดคลิปแบบนี้ แบบนี้ ทำตาม ชื่อที่จะปิดคลิปก็เอาแบบนี้แล้วกัน ก็แบบนี้แล้วกัน อันนี้ก็จะให้เลือกเพลงนะครับ แต่ผมไม่มีเพลง ผมจะไม่เอา กดถัดไปเลย แล้วก็เปิดที่วิดีโอที่เรารับชม เนี่ยจะขึ้นแบบนี้ คณินทีวี ก็ถ้าใครมีเพลงจะเอามาใส่ตรงนี้ก็ได้ แต่ผมจะไม่เอานำมาลงแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ก่อน แล้วก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ นะครับ ดูคลิปใหม่อีกรอบ ตืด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  คณินทีวี อ๋อครับ คลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ ผมครับ